ช่วงนี้เริ่มลงเสาเข็มนะครับท่านผู้ชม อัปเดตช่วงนี้นะครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ได้ประมาณนี้แล้วครับ ได้ตอหม้อขึ้นมาละฝั่งหนึ่ง นะครับ ฝนเริ่มมาละน้ำล้นฝั่งละ ครับอัปเดตสะพานน้ำลาววันนี้นะครับท่านผู้ชม เดือนพฤษภาคมน้ำเริ่มมาแล้วแรงมาก นี่นะ น้ำมาแรงมากเลยนะครับ ก็กำลังทำตอหม้ออยู่นะท่านผู้ชมยังไม่เสร็จเลย นะครับ น้ำเริ่มมาละ นี่นะครับน้ำมาแรงมากนะครับท่านผู้ชม ตอหม้อก็เริ่มสร้าง ได้มาบางส่วนแล้วนะครับท่านผู้ชม น้ำแรงมาก ครับท่านผู้ชมช่วงนี้เรามาอัปเดตสะพานนะครับ สร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ <laughs> ช่วงนี้เดือนพฤษภาเอ่อเดือนวันที่ สองนะครับสองมิถุนายนนะครับ ท่านผู้ชมครับ ไปถึงไหนแล้วเนี่ยก็จะได้เทตอหม้อด้านบนแล้วนะครับ ฝั่งโน้น ตอหม้อ ด้านล่างเทเรียบร้อยนะฮะ ก็เทเสาขึ้นมานะครับแล้วก็จะเทตอหม้อ ช่วงนี้ก็ทำฝั่งนี้ก็ทำ แบบตอหม้อไว้แล้วนะครับเตรียมจะเทแล้วนะครับ ช่วงนี้ฝั่งนี้ก็จะเตรียมตอกเสาเข็มนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ น้ำลาวช่วงนี้ก็แห้งลงแล้วนะครับ ช่วงก่อนนี้เต็มหมดเลยนะครับ สะพานเก่านะครับท่านผู้ชมเมื่อก่อนๆนะฮะตอนเป็นเด็กๆก็ประมาณนี้นะครับ นะสูงจากพื้นน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้น้ำลาวลึกมาก ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้มาอัปเดตนะครับ อัปเดตสะพานป่ายางน้อยนะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับวันนี้ วันที่เก้านะครับ เก้ากรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับท่านผู้ชม ทางฝั่งโน้นก็ยังไม่เสร็จนะฮะตรงกลางน่าจะเกือบเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ฝั่งโน้นก็โอเคแล้วนะครับ นี่นะครับเมื่อก่อนนี้น้ำท่วม นะฮะคลิปช่วงก่อนนี้น้ำท่วมนะครับตอนนี้น้ำแห้งละ นะครับท่านผู้ชม นะครับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อีกหน่อยอีกไม่นานนะครับคงจะได้ใช้ละนะครับ ช่วงนี้น้ำลดแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะฝั่งโน้นก็ เริ่มทำตอหม้อนะฮะริมฝั่งนะครับ ตัวกลางน่าจะเสร็จละนะครับ นี่นะครับนี่ก็ริมฝั่งนี่ฮะ ได้ประมาณนี้นะครับ ครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าอัปเดตใหม่นะครับ
ยังนี่ เขาไปตั้งแท่นซื้อของทำเป็นหน่อสะพานเนี่ย
อ๋อมีมีมีแท่น
นี่ค่ะโอ้แก้มอย่างนั้นเหรอ
มีลงเราบ้างอ่ะ
ไม่รอลูก
ในพิซซ่า
เออแต่มันเรียนต้องเรียน แต่แต่ออกมาเรียนหลักสะพานแล้วต่อทำงานอยู่เนี่ยกะ
เนี่ยแต่ตอนผมทำงานหมูเนี่ย แล้วผมเอามามาทำธุรกิจส่วนตัวอ่ะ
ตอนตอนทำงาน
ได้ปูนอาหารเจริญเนี่ยก่อน
อ่า
ใช่พี่ เอาจรวด
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เขาบอกว่า
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้มาอัปเดตนะครับอัปเดตสะพานป่ายางน้อยนะครับวันนี้วันที่สิบเก้านะครับ สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้จะได้ใช้แล้วครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งทางเวียงเหนือนะครับ ฝั่งเขตอำเภอเวียงชัยนะครับ เริ่มวางคานแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ แต่ฝั่งโน้นยังไม่ได้วางครับแต่ตอหม้อเรียบร้อยละนะครับ นี่อีกหน่อยคงได้ใช้งานแล้วนะครับ ใกล้ความจริงแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอัปเดตล่าสุดนะครับ ครับฝั่งนี้วางคานเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่นะ อีกหน่อยคงได้ใช้แล้วนะครับช่วงนี้ก็ยังใช้ฝั่งนี้นะครับ เข้าในตัวเมืองนะอ้อมไกลอยู่นะครับสามกิโลนะครับ ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้อัปเดตล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกห้าสะพานแม่น้ำลาวนะครับตอนนี้วางคานเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่อีกไม่นานคงจะได้ใช้แล้วครับ ข้างบนก็ปูพื้นละนะฮะ ข้างบนนี่ปูพื้น เราก็จะเททับข้างบนนะฮะช่วงนี้นะครับฝั่งโน้นก็เทคานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครับอีกไม่นานคงได้ใช้แล้วครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่อัปเดตล่าสุดวันนี้นะครับ ครับ ช่วงนี้ทาง ประชาชนนะครับก็ใช้เส้นทางนี้สัญจรอยู่นะครับ ออกทางบ้านป่าบงนะฮะก็ไกลนิดนึงนะครับไกลมากนะฮะ สองสามกิโลนะ ครับเดี๋ยวช่วงหน้า ครับคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมน้ำแรงมาก นี่ครับสะพานแม่น้ำลาว ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้น้ำป่ามานะครับท่านผู้ชมแรงมากเลย ดูนะครับน่ากลัวมาก ครับเดี๋ยวเราไปดูสะพานนะครับ อัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับท่านผู้ชม ฝั่งโน้นก็วางคานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมข้างบนกันครับ ครับอัปเดตสะพานน้ำลาวนะครับท่านผู้ชม เทมาได้ฝั่งนี้ได้เทพื้นแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละ <laughs> เดี๋ยวฝั่งปูนได้เทแล้วเนาะ
ฮะ
ฝั่งปูน นี่เทมาตึ้งนี่ก่อนเลยครับ
ที่นี่ก่อนนะครับ วางบนคานนะก้า
โอ้สูงแล้วเฮ้ย
ปีหน้าปะนะก้า
ฮะ
ก็อย่าปีหน้าปะอะไรมีวาง
เนาะปีหน้าแล้วเนาะ
น้ำมันใหญ่ อืม คือร้อนน้ำแห้งแล้วก็น้ำลดแล้ว
อืม โอ้ไปใจตามตามแล้วเนี่ยเออ
อืม
เสียวละเอ้ย นี่นะครับเกือบเสร็จละ
ครับครับ
ได้มาคืบละ
อืม เอาสักสามสิบละ
สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ได้สิบหนึ่งสักสามสิบแล้วกัน
<laughs> น้ำแรงมากนะครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่
หก
ที่หกเนาะ ที่หกสิงหานะครับ
ครับ
ได้มาสามสิบเปอร์เซ็นต์ละ จะได้ใจแล้วครับ ครับช่วงนี้ หน้าแม่ลาวยังมาอยู่นะน้ำฝนยังตกอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ช่างก็ทำงานอยู่ ปกติจะมีท่อน้ำนะฮะมีถนนทานนะครับถนน ตัวนี้มาขาดไปละ เดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตใหม่นะครับท่านผู้ชม ครับเรามาดูสะพานกันนะท่านผู้ชม วันนี้วันที่สิบสองนะครับสิงหาคม สองห้าหกห้านะครับ วันนี้ก็ วาง โครงสร้างนะโครงสร้าง เหล็กนะครับทำฟุตบาทนะท่านผู้ชม นี่ครับข้างบนนี่ก็เทละ ครับ นี่นะครับวางโครงสร้าง ที่จะเทฟุตบาทนะฮะแล้วก็เท ขอบสะพานนะครับท่านผู้ชม มาดูน้ำนะครับเยอะมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะน่ากลัวมาก นี่ครับแรงมากเลยน้ำนะครับ ครับวันนี้วันที่ วันนี้สิบสี่สิงหาคมนะครับ สองห้าหกห้าฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็วาง คานวาง พื้นปูแล้วนะครับแล้วก็จะเททับนะครับท่านผู้ชม ก็คงอีกจะไม่นานคงได้ใช้นะครับปีหน้าแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าไวอยู่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับมันติดปัญหาตรงที่ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับ เราก็จะมีน้ำหลากมาอย่างนี้นะครับ ปกติก็จะมี ทาง ทาง ทำถนนนะทำถนนแล้วก็มีท่อ นะครับเอาท่อวางแล้วทำถนนแล้วข้ามมาฝั่งนี้นะครับตรงนี้ ทางฝั่งโน้นก็ข้ามมาไม่ได้แล้วนะครับข้ามลำบากนะท่านผู้ชม ช่วงนี้ฤดูน้ำหลากนะฮะคงประมาณอีกสักสองเดือนนะครับ คงจะ ก่อสร้างได้สะดวกนะครับท่านผู้ชม นะครับ น้ำแรงมาก ครับคลิปนี้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยว มาอัปเดตใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ครับเรามาอัปเดตสะพานแม่น้ำลาวนะครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกห้านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับอืม สะพานด้านพื้นก็เทเรียบร้อยแล้วนะครับฟุตบาทก็เทเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ด้านตรงนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้ก็ ทำ จะเทเพิ่มเข้าไปนะครับ นะเป็นเทเป็นถนนลงไปนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ก็ปรับพื้นที่นะครับ แล้วมา นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ปิดกั้นกันละ ครับเรามาชมทางนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ฟุตบาทก็เทเรียบร้อยนะครับเราเหลือแต่ ขอบสะพานนะฮะ ขอบด้านข้างสะพานนะครับ ฟุตบาททั้งสองฝั่งนะครับเทเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้ฝั่งโน้นนะครับท่านผู้ชม ฝั่งโน้นก็ปรับพื้นแล้วนะครับ นี่นะครับฝั่งโน้นก็ปรับพื้นละนะครับพร้อมที่จะเท นะครับ กลางคืนละ นะครับ ส่วนนี้น้ำลาวก็ยังเยอะอยู่ครับเพิ่งลดลงมานี่นะครับท่านผู้ชม ช่วงก่อนในวันที่สิบสอง สิบสาม น้ำน้ำขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมเกือบจะถึงนู่นนะครับ ถึง คานนะฮะคานสะพานนะครับท่านผู้ชมช่วงที่น้ำท่วมนะครับ วันที่สิบสามนะฮะสิบสอง สิบสามสิงหาคมนี่น้ำท่วมในเขต เทศบาลนครเชียงรายนะครับ เนี่ยน้ำแม่ลาวก็ขึ้นสูงนั่นนะครับทีนี้ แห้งลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะน้ำยังเชี่ยวแรงมากนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ เทเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ฟุตบาทนะครับ ฟุตบาทสะพานนะครับแล้วก็ขอบสะพาน ยังไม่ได้ทำนะครับ นี่นะครับน้ำแม่น้ำลาวไหลเชี่ยวแรงมากนะครับ อีกไม่นานคงได้ใช้แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ครับช่วงนี้อัปเดตพอแค่นี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะครับสะพานน้ำลาว ช่วงนี้ก็ปิดกั้นการจราจรนะครับ ก็จะเทเพิ่มมาตรงนี้นะฮะ จากต่อจากสะพานมามาที่ถนนนี่นะครับ ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็จะทำถนนใหม่หมดเลยนะครับ ถนนใหม่นั่นก็จะสูงกว่าถนนเดิมเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดู ดูถนนเดิมนะครับ กับถนนใหม่นะครับนี่ นี่นะครับ สูงขึ้นมาเยอะเลยนะฮะเกือบ เกือบห้าสิบเซนนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ถนนเก่าถนนเดิมนะครับแล้วก็ นี่ถนนใหม่นะครับ นี่ก็เป็นท่อท่อระบายน้ำนะครับท่านผู้ชม สูงเยอะเลยนะฮะ นะครับ จะมาอัปเดตใหม่นะครับ